สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านเลยนะครับ ผมบอมนะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านมารับชมรถกระบะยอดนิยมณเวลาตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นตัวกระบะรุ่น Wildtrak นะครับ เป็น Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาตัวนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ราคาตัวรถยังไม่รวมในเรื่องของชุดอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆที่อยู่ทางบ้านนะครับมารับชมนะครับว่าคันนี้มีอะไรดีนะครับผมแล้วก็ตกแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะทีละจุดเลยนะครับก่อนรับชมคลิปนี้ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ผมจะพาไปรับชมชุดอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกนะครับเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าว่าห้องเครื่องตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงกันบ้างครับเผื่อพี่ๆหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นห้องเครื่องของ Ford Next Gen Ranger ของเรานะครับวิธีการเปิดฝากระโปรงครับผมก็ง่ายๆนะครับหลายคนยังไม่ทราบนะว่า Ford Next Gen ของเราเนี่ยการเปิดฝากระโปรงเนี่ยจะอยู่ที่ฝั่งผู้โดยสารทางด้านข้างตัวรถนะครับไม่ได้อยู่ที่ผู้ขับขี่นะเออเราดึงสลักทางด้านล่างตรงนี้นะครับเห็นไหมเราดึงออกมาให้มันดังปึ้งแบบนี้นะครับและเราก็สามารถเปิดในส่วนของตัวชุดฝากระโปรงได้แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถ Ford Ranger ของเราเนี่ยจะมีตัวของเขาที่ขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะเออยิ่งทำสไตล์ออฟโรดนะครับเวลาที่เรายกสูงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้เวลาที่คนที่ไม่ได้ตัวสูงมากครับผมอาจจะลำบากในการยกในเรื่องของตัวชุดฝากระโปรงครับอาจจะให้พ่อบ้านหรือว่าอาจจะให้ลูกชายนะครับผมช่วยเปิดฝากระโปรงครับถ้าเกิดกรณีที่ท่านผู้หญิงซื้อรถไปนะฮะแต่ถามว่าเปิดยากไหมไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแต่ว่าด้วยความสูงของตัวรถเขาเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกแบบเออเปิดยากนิดนึงเนาะเราเปิดมาปุ๊บเราก็เอาไม้ค้ำแบบนี้ได้เลยนะครับนี่เป็นหน้าตาห้องเครื่องของเขานะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับสวยงามมากนะครับผมจะสังเกตได้เลยนะครับว่า layout ในการจัดวางต่างๆเนี่ยวางเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะฮะอย่างเช่นเห็นไหมครับตรงทางฝั่งซ้ายตรงนี้เนี่ยบอมจะเรียกว่าเป็นระบบโซนร้อนนะครับเพราะเนื่องจากว่าชุดตัวเทอร์โบเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ฝั่งขวาตรงนั้นนะครับจะเป็นการทำงานของของระบบทำความเย็นนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกนะครับน้ำยา coolant นะครับผมแล้วก็จะมีที่ฉีดปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับจะได้เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีดนะครับและที่สำคัญเลยได้ชุดเทอร์โบมาด้วยกันทั้งหมด สอง ลูกด้วยกันนะครับเป็นแบบ bi-turbo นั่นเองพูดง่ายๆครับว่าคันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของการขึ้นเขาแต่อย่างใดเลยนะครับสมมติว่าพี่ๆเอารถคันนี้ไปขึ้นเขาเอาคันนี้ไปออฟโรดนะครับด้วยเทอร์โบที่เขามีมาให้มากถึง สอง ลูกแบบนี้นะครับทำให้ การขับขี่ของเราเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยอัตราการเร่งตอนต้นเนี่ยดีมากๆเลยครับพี่ๆสำหรับตัวไบเทอร์โบของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับและด้วยพละกำลังเครื่องยนต์นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรก็ตาม แต่ด้วยแรงม้าที่เขาให้มามากถึง สองร้อยสิบ แรงม้านะครับไปได้ทุกที่ทั่วไทยสบายใจหายห่วงเลยนะครับถัดมาเลยนะครับผมจะสังเกตได้เลยครับว่าในส่วนของตัวท่อแอร์ของเราเนี่ยจะอยู่ฝั่งทางขวาสุดแบบนี้เลยนะครับ ตัวท่อแอร์ของเราเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าระยะห่างจากท่อแอร์แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันอยู่ห่างกันพอสมควรนะครับไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมนะ Ford Ranger ของเราเนี่ยแอร์มันถึงได้เย็นฉ่ำและเย็นไวกว่าชาวบ้านเขานะครับเพราะว่าท่อแอร์เนี่ยมันไม่ไปโดนความร้อนเลยนะครับความร้อนเนี่ยไม่ไปถึงท่อแอร์เลยทำให้ตัวรถเนี่ยมันเย็นฉ่ำแล้วก็ไวมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเราเปิดระบบที่เรียกว่า Max เอ ซี เข้าไปด้วยนะโอ้โหแป๊บเดียวครับไม่เกินหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับผมกับสภาพอากาศบ้านเราประมาณ สามสิบแปด องศาเนี่ยสบายๆเลยครับสำหรับการอยู่ในรถ Ford Ranger คันนี้นะครับถัดมาเลยแบตเตอรี่ของเราเนี่ยจะใช้เป็นแบตเตอรี่แบบ โฟโมโคนะครับผมขนาดอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์หรือ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับตัว ซี ซี เอ ของเราเนี่ยมีค่าที่สูงมากๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยครับเวลาที่สตาร์ทเนาะสตาร์ทชึ่งเดียวนี่คือติดเลยนะครับยิ่ง ซี ซี เอ สูงนะครับผมทำให้ตัวการสตาร์ทของเราเนี่ยมันทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ Ford เนี่ยใส่มาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็แบตของเราเนี่ยลูกใหญ่มากๆเลยครับพี่ๆจะไม่เหมือนแบตรถกระบะทั่วไปนะครับผมคือต้องบอกงี้ก่อนว่า Ford ของเราเนี่ยเขามีในเรื่องของตัวระบบไฟแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Ford เนี่ยถึงให้เป็นแบตแบบ เอ จี เอ็ม มานั่นเองนะฮะนี่เห็นไหมครับแล้วก็วนกลับมาหน้าเครื่องอีกรอบหนึ่งตรงหน้าเครื่องจะสังเกตได้เลยว่าเขาจะไม่มีตัวใบพัดหน้าเครื่องหรือสายพานมูเล่ไปที่เรียบร้อยแล้วเขาปรับเปลี่ยนจากตัวใบพัดหน้าเครื่องนะครับมาเป็นแบบพัดลมไฟฟ้านะครับเพื่อลดการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเรานั่นเองนะครับผมและที่สำคัญเลยเวลาที่ช่างเขาจะมา maintenance นะครับเขาสามารถมา maintenance ได้อย่างง่ายดายนะครับผมตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าสะดวกสบายแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับกับการเปลี่ยนจากพัดลมหน้าเครื่องมาเป็นแบบพัดลมไฟฟ้านะครับเดี๋ยวบอมจะพาไปชมชุดแต่งรอบคันกันนะครับว่าคันนี้ลูกค้าขออัปเกรดอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับนี่เป็นหนึ่งในเฉดสีของเรานะครับผมที่ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับพี่ๆจะเห็นได้เลยนะครับว่าสีนี้เนี่ยมันไม่ใช่สีพื้นฐานของทาง Ford ที่มีให้นะครับนี่เป็นงานตกแต่งเพิ่มเติมเป็นงาน wrap สติกเกอร์นะครับเป็นสีดำด้าน The Dark Knight แบบนี้เลยครับอ๋อ สุดยอดมากเลยครับพี่ๆเห็นไหมการที่เรา wrap สติกเกอร์แบบนี้มันมีข้อดีอยู่นะครับคือเวลาที่เรา wrap สติกเกอร์เนี่ยเขาจะช่วยปกป้องสีจริงของเราได้เป็นอย่างดีเลยสมมติว่าเวลาที่เราเอาไปวิ่งต่างจังหวัดแล้วเกิดมันโดนกระทบพวกเศษหินดินทรายต่างๆเนี่ยเขาจะไม่กระทบโดนสีจริงของเรานั่นเองนะครับเขาจะไปโดนสติกเกอร์เนี่ยแหละตัว wrap สติกเกอร์เนี่ยเขาก็จะเป็นฟิล์มชั้นหนึ่งที่จะคอยปกป้องสีจริงของเรานั่นเองนะครับและคันนี้เนี่ยเดิมๆของเขาเป็นสีดำเงาครับพี่ๆเราไม่ต้องวุ่นวายในเรื่องของการจดทะเบียนจดสีใหม่เลยนะครับเราสามารถจดทะเบียนเป็นสีดำเหมือนเดิมได้เลยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับผมที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจ wrap สติกเกอร์ของเรานั่นเองนะครับและที่สำคัญเลยงาน wrap สติกเกอร์ของเราเนี่ยเป็นเกรดเยอรมันครับเกรดตัวนี้เนี่ยรับประกันสูงสุดเลยถึงห้าปีครับตัวรถเนี่ยผ่อนหมดไปแล้วนะครับตัว wrap สติกเกอร์ของเรายังใช้งานได้อยู่เลยนะครับพี่ๆเห็นไหมเออนอกจากเขาจะสวยงามนะครับเขายังมีอรรถประโยชน์เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายด้วยนะครับไม่ใช่เรา wrap สติกเกอร์เพื่อความสวยความหล่อเท่านั้นนะฮะถัดมาเลยสิ่งที่ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับจะเป็นตัวกระจังหน้านะครับชุดกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นของแบรนด์วิกเตอร์นะครับลักษณะกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเหมือนกับรถยุโรปรุ่นหนึ่งเลยนะครับก็คือจะเป็นรุ่น Jeep Cherokee นั่นเองเออจะเหมือนกันมากๆครับพี่ๆสวยงามมากเลยนะบางคนก็อาจจะเรียกเป็นฉายานะว่าเป็นกระจังหน้าแมสแม็กนะครับก็ ว่ากันไปนะฮะ <laughs> และข้อที่สำคัญเลยด้านบนเนี่ยเราจะมีไฟ mini light มาให้ด้านบนมากถึงสามดวงเลยนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวชุดไฟหน้าสำหรับตัว Wildtrak ขับสี่คันนี้กันบ้างนะครับว่าจะได้ไฟหน้าแบบไหนนะครับ ตัว Wildtrak ขับสี่ตัวนี้นะครับจะได้ไฟหน้าแบบ Performance แอล อี ดี นะครับจะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นั่นเองเขาจะมีลูกแก้วมาให้ทั้งหมดสามดวงนะครับก็คือจะมีไฟสูงไฟต่ำแล้วก็จะมีไฟที่เอาไว้ช่วยเวลาที่เราเลี้ยวนั่นเองนะครับความสามารถของไฟ Matrix ของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายมากนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราขับไปตอนกลางคืนใช่ไหมครับและเกิดสมมุติว่ามีรถสวนทางมาอ่านึกภาพตามผมนะขับไปกลางคืนมีรถสวนทางมาและตัวกล้องด้านหน้ารถตัวนี้จับได้นะครับว่ามีรถสวนทางมานะฮะและเราเนี่ยเปิดไฟสูงอยู่ใช่ไหมเออเราเปิดไฟสูงอยู่เพราะว่าข้างทางเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยและกล้องจับได้นะครับว่ามีรถสวนทางมาไฟด้านหน้าของเรานะครับผมเขาจะดับลงข้างหนึ่งจากไฟสูงเหลือแค่ไฟต่ำข้างหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้แสงไฟเนี่ยมันไปแยงตากับรถที่เขาสวนทางมานั่นเองนะครับพอหลังจากที่รถเนี่ยเขาขับผ่านไปแล้วปุ๊บตัวกล้องจับได้แล้วว่าไม่มีรถสวนทางมาละไฟเนี่ยเขาก็จะเด้งจากไฟต่ำขึ้นเป็นไฟสูงแบบอัตโนมัติให้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราจอดอยู่ทางด้านหลังรถคันข้างหน้านะครับตัวกล้องเหมือนเดิมเขาจับได้ว่ามีรถหรือมีวัตถุที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ ตัวไฟของเราเนี่ยปกติจะเป็นเส้นตรงแบบนี้ใช่ไหมฮะเขาจะแหวกทางให้นะครับผมเพื่อไม่ให้ไปแยงตาผู้ขับขี่ที่อยู่ทางด้านหน้าตัวรถนั่นเองเคยสังเกตไหมเวลาที่เราขับรถเก๋งเนาะแล้วเวลาที่เราเจอรถเจ็ดที่นั่งหรือเราเจอรถกระบะสูงๆแบบนี้โอ้โหเป็นไงไฟส่องมาทางด้านบนหัวเก๋งนะส่องแบบเราจะมองกระจกใช่ไหมมองกระจกมองหลังโอ้แสบตาครับโอ้เราแบบ ก็นิดนึงในใจนะแต่ถ้าเกิดมีรถ Ford Ranger อยู่ด้านหลังแบบนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่าไฟของเราเนี่ยมีความอัจฉริยะมากนะครับผมเขาจะช่วยทำงานควบคู่กับตัวกล้อง เอ แดส นะครับผมทำให้ตัวไฟของเราเนี่ยมันหลีกทางให้นั่นเองเออเป็นไงครับนี่คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมพูดคุยไปนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้มองเห็นภาพนะว่าไฟของเราเนี่ยมันดียังไงนั่นเองนะฮะถัดมาเลยในเรื่องของตัวชุดอุปกรณ์ตกแต่งทางด้านล่างของเรานะครับที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นชุดกันชนเหล็กนะครับผมจากแบรนด์ Hamer นะครับเป็นตัว S-Class ตัวท็อปเลยนะครับซึ่งตัว S-Class เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ตัวที่เขาใส่กันยอดนิยมเลยนะจะเป็นตัวรุ่นของ Raptor นะครับแต่สำหรับคนที่ชื่นชอบรูปทรงเนี่ยถามว่าใส่กับตัว Wildtrak ได้ไหมนี่ครับใส่ได้นะครับพี่ๆจุดยึดต่างๆเนี่ยเหมือนเหมือนกันครับพี่ๆเราสามารถใส่ได้ปกติเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีการเจาะหรือตกแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับตัวชุดกันชนหน้าเหล็กจากแบรนด์ Hamer S-Class ตัวนี้นะครับและถัดมาเลยในเรื่องของระบบความปลอดภัยตัว Wildtrak เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะที่ให้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยให้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเราก็มีมาให้นะครับระบบควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนเนี่ยก็คือมีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งระบบ Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้ด้วยนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยมีระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยนะเพราะว่าด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะมีในเรื่องของตัวกล่องเรดาร์ที่อยู่ทางด้านในนะครับเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าตัวกันชนเหล็กมันบังอยู่นะแต่ถามว่าตัวเรดาร์เนี่ยมันยังคงจับได้เหมือนเดิมไหมบอกเลยครับว่ายังคงทำงานได้เหมือนเดิมและมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งนะที่ใช้งานกับระบบนี้เยอะมากๆโดยเฉพาะเวลาช่วงที่เป็นวันหยุดแล้วเวลาเราต้องไปต่างจังหวัดนะครับอย่างบ้านผมเนี่ยอยู่โซนอีสานใช่ไหมเออเวลาที่ผมขับรถไปเนี่ยแน่นอนว่าวันหยุดเนี่ยคือรถมันติดนะครับพี่ๆเราไม่อยากจะเหยียบคันเร่งเนาะไหนจะเหยียบเบรกไหนเหยียบคันเร่งโอ้โหวุ่นวายมากเลยผมก็เลยเปิดระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยแหละให้เขาตามรถคันข้างหน้าด้วยตัวของเขาเองนะพอรถคันข้างหน้าเขาชะลอรถของเราชะลอตามครับพอรถคันข้างหน้าหยุดรถของเราก็จะหยุดตามด้วยนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเกินสามวิเนี่ยระบบเขาก็จะตัดมาเป็นระบบแมนนวลเนาะแต่ก็ไม่ได้สำคัญครับเพราะว่าเพียงแค่เราเหยียบคันเร่งไปเติมไปนิดนึงรถก็จะทำงานด้วยระบบ Adaptive Cruise Control เหมือนเดิมแล้วนะครับเราไม่ต้องไปเซตใหม่เลยนะเออเราสามารถเซตได้ตลอดช่วงระยะเวลาการเดินทางเลยนะครับและที่สำคัญเลยตัวนี้เนี่ยมันเป็นระบบ Stop and Go ด้วยนะครับไม่ใช่ อยู่แค่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ stop and go จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ถือว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยให้มาจัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวระบบช่วงล่างคันนี้นะครับ ว่าลูกค้าขอ set up อะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวล้อแม็กแล้วก็ยางกันต่อเลยนะ ตัวล้อแม็กนะครับผมลูกค้าเนี่ยขออัปเกรดเพิ่มเติมนะครับล้อแม็กเดิมๆของตัว Wildtrak นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยคืออยู่ที่ขอบ สิบแปด เองนะ แต่ว่าลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มเติมนะครับผมเป็นขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับจากแบรนด์ Oasis นะครับรัดมาด้วยยางโตโยต้านะครับผมเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะเรื่องของประสิทธิภาพอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเรามั่นใจได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยขอเลือกเป็นยาง อาร์ ที นะเออยาง อาร์ ที เนี่ยเป็นยางไฮบริดครับซึ่งสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนอยู่แล้วนะครับถนนดินก็ได้ถนนดำก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าลูกค้าเอาไปแบบกึ่งทางเรียบกึ่งลุยอยู่แล้วนะครับแต่ที่สำคัญเลยระบบชุดช่วงล่างเนี่ยลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มเติมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวปีกนกปรับองศานะครับหรือจะเป็นตัวชุดโช้คนะครับผมเป็นของแบรนด์ Profender ทั้งหมดเลยนะครับและชุดโช้คแบรนด์ Profender เนี่ยลูกค้าอัปเกรดเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัว สองจุดห้า โอ อี เอ็ม เลยนะครับเออกระบอกโช้คใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับ sub tank นะครับที่สามารถปรับได้สูงสุดถึงแปดระดับด้วยกันนะครับแต่เบื้องต้นนะครับผมจะปรับให้กับลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ระดับสี่อยู่แล้วเบื้องต้นนะแต่หลังจากที่ลูกค้ารับรถไปแล้วเนี่ยลูกค้าก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมได้นะครับจะเป็นหน้าห้าหลังสี่ก็ได้นะครับมันทำให้ตัวรถเนี่ยมัน firm ยิ่งขึ้นเนาะอยู่ที่การขับขี่อยู่ที่ feeling ของลูกค้าแล้วกันว่าอยากจะได้แบบไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างตัวรถกันดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นยังไงนะเออไงสวยไหมครับถ้าใครคิดว่าด้านข้างสวยก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูทางด้านบนกันนะครับด้านบนเราหลังคาจะสังเกตได้เลยว่าตัว Wildtrak เนี่ยเดิมๆมันจะเป็นสีออกบรอนซ์เงินใช่ไหมอ่าแต่ว่าตรงนี้นะครับไหนๆก็ทำเป็น The Dark Knight ทั้งทีแล้วเอาให้มันเป็นดำด้านหมดเลยทำได้ไหมนี่ครับเราสามารถ custom ให้กับลูกค้าได้หมดเลยนะครับคอนเซปต์ของลูกค้าเนี่ยก็คือจะเป็น The Dark Knight เนาะจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เราก็สามารถทำสีให้เป็นสีดำด้านได้เหมือนกับตัวงานและสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถของเรานั่นเองนะฮะ ต่อมาเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเบ้ามือรองจับนะครับผมตัวชุดกันสาดต่างๆนะครับเราติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้กระทั่งในเรื่องของตัวฟิล์มนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟิล์มของเราเนี่ยเราสามารถ custom ได้นะครับบางคนเนี่ยอยากได้ด้านหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ หรือว่าจะเป็นด้านหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ ก็ขึ้นอยู่กับสายตาของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ใช้งานไม่เหมือนกันเนาะแต่สภาพอากาศบ้านเราณตอนนี้บอมแนะนำว่าด้านข้างอย่างต่ำๆก็ต้องเป็นหกสิบนะครับพี่ๆมาติดสี่สิบไม่ได้นะโอ้โหเหงื่อแตกเลยครับตอนนี้ สามสิบแปด สี่สิบ องศาบ้านเราตอนนี้แนะนำว่าอย่างน้อยๆก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่านะครับส่วนบานหน้าจะเอาเป็น หกสิบ หรือ สี่สิบ ก็ขึ้นกับสายตาของแต่ละคนเนาะถัดมานะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมด้านหลังตัวรถของ Wildtrak ขับสี่คันนี้นะครับว่าลูกค้าขออัปเกรดอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่ตัว roll bar กันก่อนเลยนะครับลูกค้านะครับขออัปเกรดเพิ่มเติมนะครับจากตัว roll bar เดิมๆของตัว Wildtrak นะครับเป็นของ Hamer นะครับชื่อรุ่นว่า Night Fury นั่นเองซึ่งลักษณะของตัว Night Fury ตัวนี้นะครับเขาจะมีลักษณะคล้ายๆตัวปืนกลเนาะเออแล้วเขาก็จะมีไฟเบรกดวงที่สี่มาให้อยู่ทางด้านบนหัวเก๋งของเราด้วยนะครับและด้านหลังนะครับที่เห็นอยู่เลยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวฝาเปิดปิดท้ายจากแบรนด์ Hamer นะครับเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะฮะ พี่ๆหลายคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลนะครับว่าเฮ้ยในเมื่อเราติดตั้งฝาเปิดปิดท้ายไฟฟ้าแบบนี้แล้วแล้วท้ายกระบะของเราเนี่ยมันจะล็อกได้หรือเปล่าวะเออหรือว่าถ้าเกิดเราปิดแบบนี้แล้วโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเปิดและขโมยของข้างในเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับอ่าตัวฝาท้ายกระบะของเรานะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีระบบ safety นะครับก็คือจะเป็นระบบล็อกนะครับแบบอัตโนมือนะ <laughs> ถ้าเป็นตัว Wildtrak เนี่ยเขาจะมีตัวกุญแจอยู่นะครับที่เราสามารถเอาไว้สำหรับล็อกแล้วก็ปลดล็อกตัวฝาเปิดปิดท้ายกระบะของเรานั่นเองนะครับวิธีการครับก็คือเห็นไหมนี่คือจะเป็นตัวกุญแจของเขานะครับจะสังเกตได้เลยครับว่าด้านล่างเนี่ยสามารถปลดตัวกุญแจออกมาได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีการเปิดฝาท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเพียงแค่เราเสียบดอกกุญแจเข้าไปแบบนี้นะครับปุ๊บแล้วเราก็บิดมาเนาะตัวฝาท้ายของเราก็สามารถเปิดได้แบบนี้แล้วนั่นเองนะครับและเราก็สามารถเอื้อมไปหยิบของต่างๆที่เราเอาไว้ทางท้ายรถได้นะครับสมมุติว่าเวลาที่เราจะไปด้านนอกใช่ไหมครับและเราปิดฝาท้ายปุ๊บเราไม่ต้องกังวลเลยนะครับเราก็เพียงแค่บิดมาทางด้านซ้ายอย่างนี้ครับปุ๊บเพื่อล็อกตัวฝาท้ายฝาท้ายของเรามันก็จะไม่สามารถเปิดได้แบบนี้แล้วนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่น Stormtrak นะครับเขาจะปลดล็อกแล้วก็ล็อกด้วยผ่านทางรีโมทเลยนะครับรถล็อกฝาท้ายล็อกไปด้วยปลดล็อกรถฝาท้ายก็จะล็อกไปด้วยเช่นเดียวกันเราไม่ต้องมา manual แบบนี้แล้วนะฮะอ่ะถัดมาเลยนะครับด้านท้ายกระบะของเราเนี่ยก็เสริมหล่อไปด้วยตัว bumper หลังนะครับฟอนต์ตัวหนังสือ F O R D สามมิติสวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าสามารถทำสีต่างๆได้นะครับออกสามารถออกแบบสีต่างๆได้ตัวของท่านเองนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำแบบนี้นะครับแต่ด้วยคอนเซปต์ของคันนี้ก็คือจะเป็นสีดำด้านเนาะลูกค้าเลยขอเป็นสีดำด้านทั้งคันเลยนะครับทางด้านล่างเนี่ยก็จะมีอะคริลิกสามมิติด้วยกันคำว่า Ranger แบบนี้นะครับสวยๆเลยเนาะ แล้วก็ถัดมานะครับผมในส่วนของตัวชุดบันไดเหล็กนะครับผมจากแบรนด์ Hamer ตรงนี้ลูกค้าก็ขออัปเกรดเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นบันไดเหล็กของ Hamer แบบนี้สวยๆเลยนะครับเขาจะมาพร้อมกับตัวไฟถอยทางด้านล่างตรงนี้นะครับตัวไฟถอยเนี่ยเขาจะทำงานควบคู่กับในส่วนของตัวไฟถอยที่อยู่ในโคมตรงนี้นะครับผมทำงานด้วยกันควบคู่กันไปเลยนะความส่องสว่างเนี่ยบอกเลยว่าส่องสว่างมากๆเลยนะครับและสิ่งที่จะไม่พูดเลยก็ไม่ได้นะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวชุดท่อครับนี่เห็นไหม ชุดท่อนะครับเราใส่เพิ่มเติมให้กับลูกค้าเข้าไปนะครับผมจะเป็นชุดท่อออกปลายคู่นะครับจากแบรนด์ เอช เค เอส แบบนี้เลยจะเป็นปลายคู่นะครับทรงเนี่ยจะเป็นทรงกระบอกใหญ่นะครับผมแล้วก็หุ้มคาร์บอนแท้แบบนี้มาด้วยนะครับข้อดีของแบรนด์ เอช เค เอส คืออะไรคือเขาเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นอยู่แล้วเนาะเออในเรื่องของตัวเลขนะครับผมเรื่องประสิทธิภาพแรงม้าต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นในเรื่องของตัวเลขเนี่ยเขาก็จะเคลมนะครับว่าจะเพิ่มในเรื่องของตัวแรงม้าเข้ามาครับอาจจะเพิ่มไม่ได้เยอะนะประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นเองครับมีผลต่อการใช้งานครับทำให้ตัวรถเนี่ยมัน flow มากยิ่งขึ้นเนาะแต่ว่าการขับขี่เนี่ยถามว่าเรารู้สึกขนาดไหมก็อาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับแต่ในเชิงตัวเลขเขาก็บอกมาแบบนั้นเนาะแต่สิ่งที่เราจะสัมผัสได้เลยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวเสียงของเขานั่นเองเออเอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆที่อยู่ทางบ้านเนี่ยมารับชมแล้วกันว่าเสียงของท่อ เอช เค เอส ของเราปลายคู่ตัวเนี้ยเสียงออกมาจะเป็นยังไงจะดังหรือเปล่าเดซิเบลมันจะเกินตามกฎหมายที่บ้านเรากำหนดไว้หรือเปล่าเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเสียงที่ได้รับฟังกันนะครับผมบอกเลยว่าเสียงนุ่มทุ้มกำลังดีนะครับถึงแม้ว่าตัวกระบอกท่อของเขาเนี่ยจะเป็นกระบอกท่อขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่เกินเดซิเบลตามที่บ้านเรากำหนดมาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปรับชมนะครับว่าภายในรถของตัว Wildtrak คันนี้นะครับหน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาไปรับชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวเบาะกันก่อนเลยนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับผมจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็พร้อมกับตัวโลโก้นะครับผมและเดินด้ายสีน้ำตาลนะครับผมตามสไตล์ของตัว Wildtrak เลยนะครับในส่วนของตัวคอนโซลนะครับผมก็บุนุ่มมาให้นะครับผมแล้วก็เดินด้ายตามสไตล์ของ Wildtrak ด้วยนะครับด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นสีดำ Gloss Black สวยๆเลยนะครับหน้าจอนะครับเขาให้หน้าจอขนาดใหญ่มานะครับผมตรงกลางเนี่ยมาถึง สิบสอง นิ้วเลยนะครับสามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะฮะถัดมาด้านล่างอีกสักเล็กน้อยเนี่ยก็คือจะเป็นระบบแอร์นะครับผมที่เราสามารถควบคุมในหน้าจอก็ได้หรือเราจะสามารถ manual เอาก็ได้นะครับผมเป็นการแยกอิสระแบบซ้ายขวานะครับและยังสามารถชาร์จในส่วนของตัว Wireless Charger ได้ด้วยนะเออโทรศัพท์ใครรองรับการชาร์จแบบไร้สายก็สามารถเอามาวางชาร์จได้นะครับ ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ระบบแบบ สิบ speed นะครับผมสามารถ shift up shift down ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถัดมาอีกสักเล็กน้อยนะครับจะมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้นะครับเห็นไหมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น สอง H โฟร์ Low โฟร์ High ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมและสภาพอากาศที่เราขับขี่ณเวลานั้นนะครับในส่วนของที่วางแก้วเนี่ยก็รองรับนะครับผมกับแก้วเยติหรือแก้วขนาดใหญ่ด้วยนั่นเองนะฮะ คันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับระบบ multifunction ซึ่งสามารถตั้งเซตค่า Adaptive Cruise Control ผ่านทางด้านซ้ายตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับผ่านหน้าจอ ที เอฟ ที ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าสวยงามแค่ไหนนะ นี่เห็นไหมครับ หน้าจอของ Wildtrak คันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆครับพี่ๆเป็น ที เอฟ ที นะครับเห็นไหมมีการบ่งบอกข้อมูลนะครับผมต่างๆอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมทางด้านล่างตรงนี้สักเล็กน้อยเนี่ยมีที่วางแก้วมาให้สำหรับการเดินทางนะครับผมเอาไว้วางแก้วต่างๆได้นะครับตัวเบาะของเขายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับยังสามารถปรับในเรื่องของตัวระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับเดินหน้าถอยหลังเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้ได้นะครับพับเบาะต่างๆได้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะแล้วก็รวมไปถึงตัวไฟหน้าที่ผมบอกไปไฟหน้าของเราเป็นแบบออโต้มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไฟสูงไฟต่ำอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาเป็นแบบระบบออโต้มาให้ทั้งหมดเลยนะครับมาดูแผงประตูกันบ้างนะครับแผงประตูนะครับจะด้านบนเนี่ยจะบุนุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนุ่มมากๆเลยนะแล้วก็จะมีเดินด้ายสีน้ำตาลนะครับตามสไตล์ของตัว Wildtrak นะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็บุนุ่มมาให้เช่นเดียวกันนะครับเหมาะสำหรับการเดินทางไกลมากๆครับเวลาที่เราเท้าแขนแบบนี้นะแล้วเราจับพวงมาลัยนะครับโอ้โหฟินมากเลยครับพี่ๆระบบปุ่มต่างๆเนี่ยก็เป็นแบบไฟฟ้ามาให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกรถปลดล็อกรถนะครับก็จะเป็นระบบไฟฟ้ามาให้นะครับปรับกระจกต่างๆเนี่ยก็เป็นแบบไฟฟ้ามาให้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูผู้โดยสารตอนหลังกันอีกสักเล็กน้อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับหน้าตาผู้โดยสารตอนหลังนะฮะนี่ ความจริงของผู้โดยสารตอนหลังคันนี้นะครับผมบอกเลยว่านั่งสบายมากนะครับถึงแม้จะเป็นตัวรถกระบะเองก็ตามเถอะนะฮะ ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีระบบแอร์มาให้ด้วยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับแล้วก็จะมีช่องเชื่อมต่อต่างๆช่องเอาไว้สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับสำหรับตัว ยู เอส บี ทางด้านหลังนะครับและที่สำคัญเลยตัวเบาะเนี่ยเราสามารถพับแขนตรงกลางมาได้ด้วยนะครับผมและสามารถวางแก้วเยติขนาดใหญ่ได้ด้วยนะครับแผงประตูของเขาเนี่ยก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับเห็นไหมบุนุ่มมาให้เป็นแบบ soft touch สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนั่งสบายนะครับสำหรับตัวผู้โดยสารตอนหลังนะครับไม่แพ้ทางผู้โดยสารทางด้านหน้าเลยก็ว่าได้นะฮะนี่แหละครับคือรถกระบะตัวรุ่น Wildtrak ของเรานะครับย้ำอีกรอบนึงคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเห็นไหมครับว่าความสะดวกสบายของเราเนี่ยให้มาแบบครบครันจัดเต็มเลยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มไม่แพ้กันนะครับยิ่งเวลาที่เราเอามาแต่งออฟโรดแบบนี้นะครับจะหน้าตาออกมาสวยๆหล่อๆดุดันแบบนี้เลยครับทรงอเมริกันสไตล์เลยนะครับเอาเป็นว่าหากพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากจะได้รถกระบะ Wildtrak สักคันหนึ่งนะครับผมอยากครอบครองตัว Wildtrak สักคันนะก็สามารถติดต่อบอมมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า สี่ ห้า นะครับ ลูกค้าอยากจะซื้อสดหรืออยากจัดไฟแนนซ์ก็สามารถบอกได้นะครับ มีงบในการตกแต่งเท่าไหร่ก็สามารถมาปรึกษาบอมได้นะครับ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเขินนะครับ บอมยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะครับ และถ้าอยากดูคันจริงแบบนี้ถ้าอยู่กรุงเทพนะ สามารถมาดูได้ที่นี่ครับฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ บอมอยู่ที่นี่นะครับ เป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ หรือถ้าพี่ๆที่รับชมอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ สมมุติว่าถ้าอยากจัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาเป็นว่าหากลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อหรือทักหาบอมได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของบอมนะครับว่ามีคันไหนที่เจ๋งๆโดนๆนะครับผมมาให้รับชมอีกนะครับผมสำหรับวันนี้บอมต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ